แอนนาเบล เราจะไปไหนคะ
ญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ คลิปต่อไปนะคะก็จะเป็นทริปที่เราพาลูกไปเที่ยวโตเกียวนะคะ เป็นการไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกของเขานะคะ ก่อนหน้านี้เราเป็นคนที่ไม่เคยมีความคิดที่จะพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศหลายๆวันนะคะ ในตอนที่เขายังเด็กอยู่ เพราะว่าเราคิดว่าเขายังไม่พร้อม แล้วก็ เรากังวลในเรื่องความสะดวกสบายต่างๆเนาะ ก็อย่างที่รู้ว่า ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยการเดินทางหลักของเขาก็จะใช้รถไฟนะคะ แล้วถ้าช่วงเวลาที่พีคนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกระเป๋าเดินทางหลายๆใบที่เราจะต้องขนไปขนมานะคะ แล้วตอนที่ เราพาลูกไปนะคะ เขาก็เพิ่งจะสี่ขวบเอง เขาก็ยังต้องการการนอนกลางวันอยู่
หลับซะแล้ว
ที่สำคัญนะคะ เขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะทานยากด้วย
ไอศครีมโรยถั่ว ลองชิมสิลูกหนูชอบป่ะ ไม่ชอบ เดี๋ยวมามีกินเอง
แต่อยู่ดีๆนะคะ เราก็ได้ตั๋ว ราคาถูกจาก Jetstar นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ เราอยู่ที่ซิดนีย์ ตั๋วนี้เนี่ยจะเดินทางจากบริสเบนไปสนามบินนาริตะนะคะ อ่า เป็นตั๋ว round trip ในราคา หนึ่งพัน เหรียญนะคะ สำหรับ สาม คนพ่อแม่ลูก หนึ่งพัน เหรียญออสซี่ก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่นหกพัน เนี่ยแหละ แล้วเราจะไม่ไปเหรอ เราก็เลยคิดว่าถ้า plan ที่เราคิดไว้เนี่ยมันรวนนะ เราก็แค่ไปเดินห้างช้อปปิ้ง แล้วก็กิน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  แล้วก็กลับที่พัก แต่ทั้งหมดเนี้ยที่เรากังวลน่ะ มันเกิดขึ้นในทริปแค่ประมาณไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ที่เหลือคือมันสนุก แล้วก็
Happy.
ใช่ มัน happy ฉะนั้นก็พาลูกไปเที่ยวกันเถอะค่ะ ถึงสนามบินนาริตะแล้วนะคะ เวลาประมาณทุ่มกว่าๆ เด็กน้อยก็ยังดูล่าเริงวิ่งได้เราก็รู้สึกสบายใจนะคะ จากนั้นเราเดินทางเข้าโตเกียวโดยรถบัส วันนี้หมดเวลาไปกับการเดินทางทั้งวัน เราคงไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันที่สองในโตเกียวแล้วนะคะ วันนี้เราก็แวะทานอาหารเช้าระหว่างทางนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ แต่ว่าให้พลังงานสูงนะคะ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวดิสนีย์ซีกันค่ะ
อาเบล กินอะไรคะ กินอะไรลูก เอาเอา egg เหรอ รู้เปล่าเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราไปไหนลูก ดิสนีย์ซี เราจะไปดิสนีย์ซีใช่ไหม เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ
ขั้นตอนการสั่งอาหารนะคะที่ร้านในญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตู้กดแบบนี้เนาะแล้วก็เขาก็มีภาษาอังกฤษให้อยู่แล้วก็ไม่ยากค่ะ
อาหารเช้ามื้อแรกที่โตเกียว ของพี่แพรก็เหมือนกันใช่ป่ะ
อืมแต่ของพี่ฮอต
แอนนาเบลกินอะไรคะ
เอาเอาเอาไปเอาไป
อร่อยไหมลูก ชิมยัง ข้าวแกงกะหรี่เนาะ อาหารเช้าของเรา โอเค กินเยอะๆลูก เดี๋ยวจะไปเที่ยวแล้ว ตื่นเต้นป่ะ
ระหว่างทางไปก็ดูตื่นเต้นไม่น้อยเลยค่ะ เมื่อมาถึงนะคะ สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือการมาถ่ายรูปกับสัญลักษณ์ของดิสนีย์ซีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศค่ะ ซื้อที่คาดผมมินนี่สักอัน และเราจะต้องมีที่ใส่ป๊อปคอร์นเป็นลายการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้ไว้ในครอบครอง เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจค่ะ เที่ยวได้แล้ว
รอขึ้นเรือนะ เรือออกแล้ว เดี๋ยวรอลำใหม่นะ
มาเที่ยวกับเด็กก็ต้องเล่นเครื่องเล่นแบบมุ้งมิ้งค่ะ ก็ลงเรือชมวิวกันไป
ロストリバーデルタ。立ち上がったり、手を外に出したりしないようにね。冷たい水を好む魚、特にタラがよく取れる。ケープコッドのコッド、これはタラっていう意味なんだよ。
ลงเรือเสร็จก็ขึ้นรถไฟต่อเลยค่ะ
本日はディズニーシーエレクトリックレールウェイをご利用いただきありがとうございます。安全のため、走行中は立ち上がらないようお願いします。それでは、アメリカンウォーターフロントから時空を超えた未来のマリーナ、ポートディスカバリーへの旅をお楽しみください。
改めまして、こんにちは。ディズニーシーエレクトリックレールウェイにご乗車ありがとうございます。本日は素晴らしいお天気に恵まれましたね。ディズニーシーでは、早々とクリスマスを開催しております。皆さんにはディズニーシーのアトラクションやクリスマスのショーを大いに。
I'm sorry.
ในส่วนของโซน American Waterfront นะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นยอดฮิตนะคะ คือ Tower of Terror นะคะ เราก็ไม่ได้เล่นเพราะว่าเขาจำกัดส่วนสูงของเด็กแล้วที่สำคัญคือคิวยาวมาก เราเลยเดินมาที่โซน Mermaid Lagoon นะคะ แอนนาเบลก็ดูจะตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่า Little Mermaid ก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์การ์ตูนที่แอนนาเบลชื่นชอบมากๆ ถึงจะเป็นโซนของเด็กๆนะคะ แต่ก็ฮิตไม่น้อยเลยค่ะ ดูได้จากจำนวนคนนะคะที่รอคิวค่ะ
สนุกไหม สนุกเหรอ
เดินเล่นสักพักเริ่มรู้สึกหิวเลยหาอะไรทานกันง่ายๆก่อนนะคะ มาถึงโซนที่ตกแต่งสไตล์อาหรับนะคะ สมจริงมากๆเลย เป็นแหล่งรวมของเล่นสำหรับเด็กๆค่ะ อย่างแรกที่เล่นนะคะก็คือ The Magic Lamp Theater นะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Aladin ค่ะ
もっと近くにお寄りなさい。魔法のランプの不思議な話をお聞かせしよう。さて、主人公はこの男。そいつじゃねえ、ちっちゃい方だよ。
มาต่อกันที่ม้าหมุนค่ะ เครื่องเล่นยอดฮิตสำหรับเด็กๆ
ฮัลโหลแอนนาเบล ม้าหมุน เล่นม้าหมุนใช่ปะคะ รอคิวเล่นม้าหมุนนะ เด็กน้อย หลับซะแล้ว
ลูกหลับแล้วจะรออะไร ถ่ายรูปสิคะ ไปค่ะ พอแอนนาเบลตื่นแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันที่ซินแบดค่ะ ก็เป็นการล่องเรือชมการเดินทางของซินแบดนะคะ
ジャンヌ、虎鳥たちが危ない。助けるんだ。風に
Sindbad。
เดินลอดถ้ำมาเรื่อยๆนะคะ ก็มาเจอกับโซนนี้อลังการสุดๆไปเลยค่ะ โซนนี้ก็จะมีห้องอาหารอยู่สองห้องนะคะ ตอนที่เรามาถึงคนเริ่มซาแล้วค่ะ ประมาณเกือบบ่ายสามนะคะ ก็หาอะไรทานค่ะ เพราะว่าตอนกลางวันเราไม่ได้ทานอะไรแบบจริงจังนะคะ คนเยอะมาก บรรยากาศตอนเย็นๆในดิสนีย์ซีเนี่ยนะคะ สวยมากๆ ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยการเดินเล่นช้อปปิ้งนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สนุกสนานสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ สำหรับการมาเที่ยวดิสนีย์ซีค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้ซื้อนะคะ ได้หยิบได้ลองก็ยังดีค่ะ ดูจากคุณพ่อนะคะ ใส่ใส่ถอดถอดอยู่หลายรอบนะคะ ท่าทางคุณพ่อจะอยากได้จริงๆถึงเวลาที่จะต้องไปชมการแสดงโชว์พาเหรดกลางน้ำแล้วนะคะ เสียดายที่เราได้สปอตที่ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มาจองที่ไว้หลังจากโชว์พาเหรดจบนะคะ ก็มีคนบางส่วนที่ทยอยกันกลับบ้านไปบ้างแล้ว เราก็เลยถามความสมัครใจของแอนนาเบลนะคะ ว่าเขาอยากจะกลับหรือว่าเขาอยากจะอยู่ต่อ ดูท่าทางแอนนาเบลยังสนุกอยู่ เราเลยเดินย้อนกลับไปที่โซนเมอร์เมดลากูนอีกรอบนะคะ เพราะว่าตอนคืนเนี่ยสวยไม่แพ้กับตอนกลางวันเลยค่ะ บริเวณรอบๆโซนเมอร์เมดลากูนนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กเล็กเยอะแยะเลยค่ะสนุกขนาดไหนลองฟังจากเสียงกรี๊ดของเด็กๆดูนะคะ
แอนนาเบล อยากเล่นป่ะ
แอนนาเบลเขาก็อยากจะเล่นม้าหมุนอีกนะคะ ก็เลยกลับมาที่นี่อีกครั้งนะคะ ได้เล่นไปสองรอบเลยค่ะ คนไม่มีเลยสบายใจเขาละ แวะซื้อตุ๊กตาก่อนกลับบ้านค่ะ สัญญากับเขาไว้ว่าจะให้เขาเลือกได้หนึ่งตัว
ไม่ชอบ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค ไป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 หยิบกระต่าย ชอบอันไหนคะ ชอบอันนี้เหรอลูก
ดูให้ทั่วก่อนนะ มีตัวมีโอกาสแค่ตัวเดียวนะ
ดูทั่วๆไหม
just only one นะ
อุ้ย มีตั้งหลายแบบนะลูก
เดินดูให้ทั่วก่อน เดี๋ยวไปดูอันนู้น
ได้ยังลูก
Want her to have a little baby.
ได้ยังอ่ะตกลงเอานี้ใช่ปะ
เอาแค่นี้นะ ตัดสินใจแล้วนะ
Yeah, but I really wanted her to have a little baby.
เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณพ่อก็เป็นแผนกจ่ายเงินไปตามระเบียบนะคะ คุณแม่ก็ได้หมวกสีดำตรงเคาน์เตอร์ด้วยค่ะ
เรียบร้อย เด็กน้อยได้ของแล้ว
ทุกคน happy เนอะ
แอนนาเบล ได้อะไรบ้างคะ ได้อะไรคะ หนูได้อะไรคะ
กระต่าย
ได้ตุ๊กตาเหรอ
กับ ตุ๊กตากระต่ายกับ mermaid costume
เออ ได้ตุ๊กตากี่ตัวลูก
สอง
happy ไหมคะ
happy
happy ขนาดไหน
มากมาก
หมุนเลยวิ่งตามเลย เอ้ย วิ่งเลยวิ่งเลย
ถึงเวลากลับแล้วค่ะ ดิสนีย์ซีนี่เป็นที่เที่ยวที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆเลยนะคะ
キラキラ光るお空の星よ。